เอาวะ สวัสดีเหล่-ท่อชาเล้นจ์วันที่เก้า
แต่วันนี้มีแผนอยู่ว่าจะ ไปไปถอนเงิน ไปถอนเงินอันดับแรกเสร็จแล้วก็ค่อยไป ซื้อรองเท้าช่วงเย็นกับแม็กน่าจะนะจ๊ะ
ตอนนี้ วันนี้เชฟโนเอาอะไรมาให้ผมครับเนี่ย
ทาโกะวาซาบิ
แม่งมาถึงชวนกูกินไอติมเลย <laughs> กูอดอาหารมาตั้งนาน
สิบเก้าองศาจ้ะ โอ้โห สะบั้นอารมณ์ หนาวโคตรๆ
อืมชวนกูกินแล้วมึงน้ำลายพุ่ง มึงกูกินแล้วกินเพื่อนกูเลย
ของหวานก่อนกินข้าว
เออกินก่อนกินข้าวเลย นะ เข้าได้นะครับเมื่อก่อนผมกินเยอะมากเลยครับขอลดความอ้วนขอบคุณครับ เรียบร้อยสองร้อยสองร้อยยี่สิบแคล
วิ่งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าบ้านกินข้าวกัน ของได้แล้วเย่ขนมหนึ่งห่อ กินน้อยๆ เดี๋ยวกลับบ้านไปกินโจ๊กกันเจอกันที่บ้านจ้า บ้านคนอื่นนะไม่ใช่บ้านฉัน บาย
อันนี้กี่อันนี้กี่แคลครับเชฟ
ประมาณสามร้อย
สามร้อย
เอ ห้าสิบหก เอ หกสิบสี่ รอกันเปื่อยเลยทีนี้
เชฟเมื่อกี้อิ่มไหมครับ
การการโปรตีน
เมื่อกี้เมื่อกี้เชฟเชฟสั่งมากี่ไม้ครับ
ห้าไม้
ห้าไม้ <laughs> มึงนี่ <laughs> มึงนี่เหมาะกับคอนเทนต์กินคอนเทนต์แดกมาก
หมดกันน้ำหนักที่ลดมา สามโล จบแล้ว ครบเลย ไม่เหลืออะไรแล้ว ปวดตัวด้วย
นี่คือสิ่งที่ เชฟมาให้ผมนะครับนี่คือสิ่งที่เชฟกินนะ แม่ ดูสิ
คืออะไรเหรอ
หมึกวาซาบิ
ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณหกโมง เดี๋ยวขับรถไปรับแม็กกันจ้ะ ซื้อรองเท้ากัน รองเท้าวิ่ง ต้องมาต้องมาต้องมา เริ่มจากวิ่งได้แล้วพอสมควรเดี๋ยวเราจะไปซื้อรองเท้ากัน ถึงเวลาต้องจริงจัง จัดไป ตะโกนทำไมวะเนี่ยกู
นี่ก็ช่วงเย็นแล้วนะ คนอื่นก็เห็นกันมาแล้วใช่ไหมครับว่าทำอะไรกัน ครับ ก็ดูคนอื่นนะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไร ผมมาถ่ายให้เห็นหน้าเฉย เราเจอกันใหม่ครับ เราก็รอกินข้าวเย็นหรือเราจะไม่กินดีวันนี้ ถ้าไม่มีผมต่อก็อาจจะไม่ได้กินแหละ เออ บาย บ๊ายบาย
อ่ะมาแล้วอิงโนโอ้ยอิงโนเดี๋ยวพวกมึงต้องเดินขึ้น ตึกแปดชั้น
อันนี้ challenge อีกแล้วเหรอ
challenge เลย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูไปของมึงกูก็ทำแบบของมึง
อ่าพูดแล้วนะ
ไป ลองเอาวิธีกันแลกวิธีกัน
หาเรื่องให้เหนื่อยเล่นๆอะไรเหรอ
ไปเลยไปเลยป่ะไปเลยป่ะ เอ้ยกูเดินนำดีกว่าจะได้ถ่ายพวกมึงนะโถเอ้ย
อ่า ไป
เอ้ยอย่าจับดิอย่าจับดิ
เฮ้ยไม่หนัก
อ่ะมาตรงมาตรงแสงนะมาตรงแสงนะ เช็คอินเช็คอินชั้นแปดเช็คอินชั้นแปด
แค่เดินนะ
มองมัวมองมัวมองมัว
แค่เดินนะเนี่ย ทำไมมันเหนื่อยกว่าวิ่งมันมันเหนื่อยกับที่ลานจอดรถวะ
มันขึ้นไงมันมีความชัน มันเดินพื้นราบมันก็ไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอก
คือเดินเดินธรรมดาก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วอ่ะ เดินเดินขึ้นบันไดลงบันไดเพื่ออะไร ไปเดินธรรมดานู่น
อ๋อเดินมันเหนื่อยฮะวิ่งดีกว่าอ่ะหรือวิ่งนอก วิ่งนอก
ไม่ต้องมาแตะตัว เฮ้ยโนโนไปไหนเดินลง
เราจะลงลิฟต์เหรออะไรเนี่ย
ได้หมดได้หมด
มันไม่ได้เวอร์จริงๆเหนื่อยชิบหาย
เหนื่อยเมื่อยด้วย
เหนื่อยมาก ไม่น่าเดินขึ้นเลยเดี๋ยวเราจะไป ที่ สยามเซ็นกันไปหาซื้อรองเท้านะจ๊ะ
สรุปเป็นสยามเหรอ
อืมตกลงไปเซ็นสยามเหมือนไม่ได้ตกลงกันไว้อะเดี๋ยวเราไป สยามเซ็นกัน
ถึงสยามเซ็นแล้วนะจ๊ะ เย่
ไนกี้มึงจะจับตูดกูทำไมเนี่ย
แล้ว
เล็กจัง
เดี๋ยวเราไปหาซื้อรองเท้ากันก่อน
เล็กจังวะ
รองเท้าอ่ะ
เอ่อมือกูอะ
โอ้ย มาทำไมครับเนี่ย ไม่มีรองเท้าอ่ะ
อ่าไหนสรุปอีกทีดิ
เขาบอกว่ารุ่นที่อยากได้ก็คือ Revolution ไฟ Far East ใช่ไหม เขาบอกว่ามีแค่หน้าเว็บอย่างเดียว
เออ
อ่า ซึ่ง
เราไม่จบอีกเหรอ
แล้ว อ่า แล้วก็ Monarch อีกคู่หนึ่งกลับมาดูสองคู่ไง
อ่า
อีกคู่หนึ่งก็หน้าเว็บเหมือนกัน แตก <laughs>
ร้านแรก ไม่มี
ไม่มี
เฮลครับร้านแรก
เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไป
แล้ว ร้านต่อไปคือไปร้านไหนนะ
ไม่รู้ต้องถามโนอะโน
เจดีกูย่อมาจากอะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
เจดดากอน
โอ้ยมาเป็นซาลาเปาเลย
ติ่มซำก็อร่อยเลยทีเนี้ย
มาเป็นซาลาเปากับติ่มซำเลย
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันร้านต่อไปเผื่อว่าจะมีของใหม่
อืม ใช่ สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
กำลังรอคุณอิงเลือกของอยู่ครับ
เหรอ
ผมอยากกิน corn dog
อยากกินคอนดอก
แตกหนึ่ง
ไหนเป็นยังไงบ้าง
มาหาซื้อรองเท้าวิ่ง
แล้วเป็นยังไง
ได้รองเท้าอะไรมาก็ไม่รู้ ได้ Air Force One มาเฉยเลย งงว่ะ แจ่มเลย
สุดก็เจอรองเท้านะครับ
ได้แล้วอีกคู่นึง สุดท้ายมาจบที่ Skechers สองพันห้า วันนี้เสียตังค์มาทั้งหมด
สวัสดียามดึกทุกคนครับชาวเหล่ท่อชาเล้นจ์
กำลังอร่อยเลยล่ะ กำลังอร่อยเลย
อร่อยจริง
<laughs>
อร่อยจริง ขออีกคำละกัน
มับเขา
เออแล้วทางทางก่อน
โอ้ยไอตาโอน โอ้ยไอตาโอน
โน้ขอกินแบบอร่อยอร่อยหน่อยคำหนึ่งปิดท้ายคลิป
โอ้ย หิวกันแหละคุณผู้ชมเอ้ย หิวเลยล่ะ
คลิปนี้ออนกี่คลิปนี้ออนกี่โมง
ออนประมาณเที่ยงคืน บอกเลย
ตายตายหรือเปล่า
อย่าว่าแต่คุณผู้ชมหิวเลย กูก็หิว เจอกัน
สวัสดีเหล่ท่อชาเลนจ์วันที่เก้าอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมกำลังกิน จิ้มจุ่มอยู่คนเดียว เฮ้ยกินคนเดียวอีกแล้วครับ
ตอนนี้ ตีสอง ไม่นอนแล้วนะ สวัสดี
거울 보지 마. 몸무게 신경 쓰지 마. 넌 그냥 그대로 너무 예쁜 girl. No makeup, yeah. No makeup, yeah. No makeup 일 때 제일 예쁜 너.